สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีนะครับที่ จะดูเทปนี้ด้วยกัน เทปนี้เป็นขยะ ที่เรากองเอาไว้ เป็น ขี้ไส้เดือน เป็นอะไรครับเป็นขี้เลื่อย เป็นขี้ไก่เป็นขี้วัวแล้วก็เป็นใบไม้นะครับเรากองหมักว่าประมาณ1 เดือนแล้ว และทีนี้ก็มันก็คือปุ๋ยหมักข้างบ้านกองปุ๋ยหมักข้างบ้าน เดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับ สีดำๆนะครับสีดำๆบริเวณนี้นะครับ ตัวเนี้ย คือขี้ไส้เดือนครับขี้ไส้เดือน ขี้ไส้เดือนจะมีสีดำเม็ดเล็กๆอันนี้ก็ไส้เดือนมันกินขยะ กินขยะพวกนี้เนี่ยกลายเป็น ขี้ไส้เดือน และเรากำลังจะเอา เนี่ย เอาขี้ไส้เดือนตัวนี้แหละเราตักเอาบริเวณด้านหน้าเนี่ย เราตักเอาอย่างนี้ตักอย่างนี้ ก็จะมีทั้ง ไส้เดือน มีทั้งขี้ไส้เดือนแล้วก็มีทั้ง อินทรีย์วัตถุอื่นๆนะครับ นี่ครับ เราจะเอาไปใส่ ต้นทุเรียนครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าใส่ยังไงนะครับ หนึ่ง ใบไม้ครับใบไม้แห้ง ใบไม้แห้ง กองเลยครับ เสร็จแล้วก็นี่คือต้นทุเรียนนะครับกำลัง โต แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นมังคุดนี่คือมังคุดต้นใหญ่แล้วนี่เราไม่ใส่ละ นี่เราจะใส่ต้นทุเรียนนะครับต้นนี้เรากำลังปลูก เราจะให้ผลผลิตในอีกไม่กี่ปีแล้ว เราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วนี่คือใบไม้ครับใบไม้ ใบไม้เรียงมาทางนี้เลยครับ เรียงมาเลย เอานั้นใส่เลยครับ อันนี้ใส่ครับ
เอาขี้ไก่เหรอ
ขี้หนอนครับขี้หนอน ขี้หนอนครับต่อไป ขี้วัวครับขี้วัว ขี้วัวอยู่นู่นครับ นู่นครับขี้วัว ขี้หนอนแล้วก็ขี้วัวครับ นี่ครับขี้วัวครับ ขี้วัวอยู่บนขี้หนอน ขี้หนอนอยู่บนใบไม้ ใบไม้อยู่บนหญ้า ขี้วัวใส่ครับ นี่ครับขี้วัว ขี้วัวจะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ในขี้หนอน กลายเป็น ปุ๋ยหมักนะครับเป็นคอมโพสต์แบบไม่กลับกองแต่ให้ห่างจากต้นนิดนึงเดี๋ยวมันร้อนนะครับ จากนั้นปุ๊บขี้วัวใส่แล้วนะครับ นี่ครับขี้วัวใส่แล้ว ต่อไป ขี้ไส้เดือนครับ นี่ครับไส้เดือน ไส้เดือนและขี้ไส้เดือน จบครับเอา กระดาษเอานี่ครับ ใบไม้ครับปิด ดีนะครับ กันไก่นะครับ ถ้าเราไม่ปิดอ่ะไก่มันจะมากิน ไส้เดือนหมดเลย แต่อย่างเงี้ยไส้เดือนก็จะย่อยสลาย ขี้วัวขี้หนอนอินทรีย์วัตถุทำให้หน้าดินเนี่ย มันเป็นดินที่ร่วนซุยแล้วก็ดำ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วต้นทุเรียนจะงามนะครับเอาใบไม้มาใส่ครับ นี่ครับต้นทุเรียน กองแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิด มีขี้วัวใส่ขี้วัวเข้าไป ไส้เดือนก็จะเยอะขึ้น ก็มาตักไส้เดือนออกจากกองนี้ขยายไปที่ต้นอื่น ทุเรียนมีหลายต้นนะครับก็ขยายไปเป็น1ต้น2ต้น ไส้เดือนก็จะถูกเลี้ยงโดยกองนี้ได้ขยายได้ในที่สุด พอไส้เดือนมันขยาย วันหลังดินตรงนี้มันก็ดำ ใส่ขี้วัวเข้าไป ไส้เดือนก็มากินขี้วัว ก็จะทำให้บริเวณเนี้ย กลายเป็น ดินที่อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยจุลินทรีย์ พอมันมีเยอะก็ตักออกไปที่ต้นอื่นขยายออกไป ขยายไปทีละนิดถ้าไม่งั้นมันก็จะ เป็นกองใหญ่เกินไปแต่ก็ตั้งแล้วก็บังไว้อย่างนี้แหละ บังใบไม้ไว้อย่างเงี้ยไม่งั้นไก่ก็จะมาคุยเขี่ยนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับที่ติดตามและก็ยินดีนะครับที่ สนใจในเรื่องที่ เป็น สิ่งที่น่าสนใจ